คราวนี้มาดูก่อนว่ามันเหมาะกับใครบ้าง ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีอาการของเบาหวาน มีอาการความดันโลหิตสูง มีอาการโรคไขข้อเสื่อม สูบบุหรี่จัด กินเหล้าจัด ผู้ที่มีอาการปวดหัวบ่อยๆ มีอาการมือเท้าชา เป็นปะปวดหัวไมเกรนครับ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศครับ ผู้ที่มีอาการอ่อนเพลียเรื้อรังฮะ ไขมันอุดตันในเส้นเลือด คอเลสเตอรอลในเส้นเลือดสูง มีอาการภูมิแพ้ เช่นแพ้อากาศ แพ้อาหาร แพ้ฝุ่นละอองนะครับ นี่คือสรรพคุณที่เหมาะกับคนกลุ่มนี้ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในกลุ่มนี้มันช่วยได้ ทำไมมันถึงช่วยได้ เพราะประโยชน์ของการทานน้ำมันสนเข็มแดงมันเป็นแบบนี้ ช่วยละลายไขมันในเส้นเลือด ช่วยลดระดับน้ำตาลในเส้นเลือด ลดอัตราเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง เพิ่มระดับภูมิคุ้มกันโรคให้แข็งแรงขึ้น ต่อต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ผิวพรรณสดใสมากยิ่งขึ้น ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในลำไส้ ที่เป็นสาเหตุของการแพร่กระจายของโรคต่างๆนะฮะ ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย ออกมาจากทางเหงื่อปัสสาวะหรืออุจจาระนะครับ ช่วยล้างสารพิษหรือดีท็อกเลือด นี่สรรพคุณหลักเลยนะ ดีท็อกเลือดให้สะอาด และเพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้สะดวกยิ่งขึ้น มันอยู่ในตำรานะครับ ชื่อว่าตำราทงอุยโพคำเป็นตำราแพทย์สมัยหมอโฮจุน เขียนเอาไว้เลยนะ น้ำมันสนเข็มแดง คือยาอายุวัฒนะ สมัยก่อนเขาใช้ใบของต้นสนเนี้ยตากแดดให้แห้งแล้วไปชงน้ำชากิน แต่ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับทำให้เราไม่ต้องไปชงแบบนั้น ตอนนี้ฮะไม่จำเป็นต้องไปชงแบบนั้นครับ เพราะว่ามีเทคโนโลยีที่สามารถที่จะนำมาผลิตใส่เม็ดแคปซูลได้แล้ว เปลือกแคปซูลนะครับผลิตขึ้นมาจากข้าวโพดนะฮะ เพราะฉะนั้นคนทานเจ คนทานมังสวิรัติคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ทานได้ครับผม ที่เกาหลีผ่านการรับรองของรัฐบาลโรงพยาบาลโซลนะครับที่เกาหลีของมหาวิทยาลัยที่เกาหลีซัมซุงและในประเทศไทยฮะมีอย.นะฮะก็มีเลขอย.ทุกอย่างเรียบร้อยชัดเจนนะครับผลิตภัณฑ์ชองซองวอนนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะอ่ะลองมาดูกันต่อนี่ครับที่ผมบอกเอาไว้นะครับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งชาติโซลนะครับโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของเกาหลีเขาใช้น้ำมันสนเข็มแดงตรงนี้ทำการทดสอบกับผู้ป่วยเลยนะคือได้รับอนุญาตจากทางรัฐบาลนะครับให้นำน้ำมันสนเข็มแดงเนี่ยไปช่วยทดสอบกับผู้ป่วยที่มีอาการเบาหวาน ปรากฏว่าก่อนที่จะให้ทานยาเบาหวานครับเขาให้น้ำมันสนเข็มแดงก่อนเลย หลังจากทานน้ำมันสนเข็มแดงติดต่อกันไปประมาณ1สัปดาห์สิ่งที่เกิดขึ้นคือระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานลดลง อันนี้คือข้อมูลจากมหาวิทยาลัยโซลนะครับร่วมมือกับโรงพยาบาลนะฮะของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งชาติโซลด้วย ถ้าเกิดหมอหรือพยาบาลหรือโรงพยาบาลชั้นนำอันดับหนึ่งของเกาหลีกล้าเอาให้กับผู้ป่วยเบาหวานในโรงพยาบาลมันจะขนาดไหน ด้วยอย.ของไทยเองไม่ได้จะสามารถที่จะไปรับรองว่าเอาไปใช้กับในโรงพยาบาลหรืออะไรนั่นได้นะมันต้องเข้ามาในฐานะของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเท่านั้น น้ำมันสนเข็มแดงไม่ใช่ยารักษาโรคและไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะไปดูแลส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายให้ดีขึ้น น้ำมันสนเข็มแดงดูแลเพียงแค่เรื่องเดียวเท่านั้นคือละลายไขมันเลวในร่างกายในร่างกายเราจะมีไขมันดีกับไขมันเลว น้ำมันสนเข็มแดงคือไขมันดีที่สามารถไปละลายไขมันเลวในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามแต่ที่มีการรักษาพยาบาลตัวเองอยู่ด้วยยาของคุณหมอ หรืออาหารเสริมยี่ห้ออื่นๆ ไม่ว่าเราจะกินอาหารเสริมหรือยาเข้าไปในร่างกายเยอะแค่ไหนถ้า ถ้าเส้นเลือดของคุณเป็นหน้าตาแบบนี้ คิดว่ายาเหล่านั้น อาหารเสริมเหล่านั้น มันจะสามารถดูดซึมผ่านผนังเส้นเลือดได้ไหมครับ ยาที่คุณกินเข้าไป มันก็แค่ผ่านไปในเส้นเลือด แล้วก็ถูกขับถ่ายผ่านระบบของเสียของร่างกายทำไมน้ำหนักถึงลดก็ไขมันที่มันเกาะอยู่ตามเส้นเลือดพี่มันหายไปทำไมตับถึงกลับมาทำงานปกติ ก็ไขมันที่มันพอกตับอยู่มันละลายหายไปทำไมอาหารเสริมทั้งหลายแหล่ที่พี่ทานเข้าไปถึงได้ผลดีขึ้นกว่าคนที่ไม่กินน้ำมันสนก็เพราะว่าเส้นเลือดพี่กลับไปดูดซึมสารอาหารเหล่านั้นได้อย่างเต็มที่ เรื่องของความงามด้วยนะครับ มีผลในการช่วยลดไขมันควบคุมอาหารให้กับการดูแลความงาม ช่วยในการควบคุมอาหารเผาผลาญพลังงาน แล้วก็ไขมันที่อยู่ในร่างกายที่เป็นไขมันเสียเนี่ยถูกขับถ่ายทิ้งด้วย รอบเอวและน้ำหนักของคุณจะลดลง เด็กทานได้ไหมเด็กทานได้แต่เห็นผลน้อยครับเพราะว่าในร่างกายของเด็กเองเนี่ยยังไม่ค่อยมีไขมันสะสม เขาบอกว่าผู้ใหญ่แข็งแรงกว่าเด็ก แต่พี่ๆน้องๆลองสังเกตนะ เด็กเป็นหวัดกินยาปั๊บ3วันแม่งหาย แต่ผู้ใหญ่เป็นหวัดกินยา 7 วันบางคนไม่หายนะครับ เพราะอะไร เพราะยาที่เด็กกินเข้าไปร่างกายเด็กเขาดูดซึมได้ทันที เส้นเลือดของเขามันใสกลิ้งไงครับ แล้วของพี่ๆน้องๆล่ะครับ พี่ป่วยได้ไหมอ่ะ ป่วยได้ แต่พี่กินยา 3 วัน พี่หายเหมือนเด็กอ่ะ พี่กินยาเบาหวาน ยาเบาหวานทำหน้าที่ให้กับร่างกายพี่ได้เต็มที่ พี่กินอาหารเสริมดูแลตับไตไส้พุง อาหารเสริมดูแลตับไตไส้พุงเหล่านั้น ดูแลร่างกายพี่ได้ 100% ไม่ได้ถูกขับถ่ายทิ้งเพราะเส้นเลือดตัน เพราะฉะนั้นสำหรับผมถือว่าน้ำมันสนเข็มแดงเป็นจุดเริ่มต้นก่อนที่จะรักษาร่างกายครับ